20.21 ยึดตามปีจดทะเบียนนะค่าใช้จ่ายมีตามรายการลูกค้าสามารถตรวจสอบประกอบควบคู่ได้ ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา180,000 บาท
มีไหมคะ
หนึ่งพันหน้าลานเปิดราคามาแล้วไม่ได้คำว่าขอใช้กับซื้อตามได้380,000 บาทในปสองราคาในลา4,000 6,000ในลาในปหกราคาในลา8 8 1 9 0 5ลา9 2 5 2 มา4,000นอนลา1 9 6 1 9 8 2 3มา2มา4,000 6,000หน้าลา2 3 6,000 บาท8,000หน้าลา10,000หน้าลา2 3 10,000 บาท 1 2ออนไลน์4,000 6,000 8,000 20หน้าลา220,000 บาท220,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
220,000นับสอง222,000 ออนไลน์ 4,000หน้าลา224,000นับหนึ่ง 224,000นับสอง
นะคะ หนึ่ง ออนไลน์
6,000ราคาออนไลน์221,000นับหนึ่ง
หนึ่งเปียค่ะ
8,030หน้าลา230,000นับหนึ่ง 230,000นับสอง
หนึ่ง สอง
230,000 บาทราคาในลานมีมากกว่า2,000ออนไลน์234ราคาออนไลน์234,000นับหนึ่ง
หนึ่งเปียค่ะ
236,000หน้าลาน236,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
236,000นับสอง
สอง
231,000 บาทราคาที่หน้าลานมีมากกว่าราคานี้บิดสู้ราคาได้238,000ออนไลน์สู้ค่ะ238,000นับหนึ่ง
หนึ่งเปียค่ะ
238,040 หน้าลานค่ะ240,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
240,000นับสอง
สอง
240,000 บาทราคาที่หน้าลานมีมากกว่าบิดสู้ราคาได้240,000 บาทราคานี้ที่หน้าลานประมูล240,000 บาทนับ สามขายค่ะ
ตกลงค่ะที่ราคา240,000 บาทที่ลานประมูลได้ไปที่ป้ายหมายเลขค่ะ 240,000 บาทที่ลานประมูล ที่ป้ายหมายเลข 7107 710